เอาละเมนูนี้นะครับเป็นเมนูเรียบง่ายครับแล้วก็อร่อยด้วยนะฮะเราจะทำ Macaroni And Cheese ครับแต่ Macaroni And Cheese สูตรนี้จะมีกลิ่นอายของแกงปูแบบไทยๆเข้าไปด้วย ก่อนอื่น Macaroni And Cheese เราก็ต้องมีเส้นพาสต้านะครับผมใช้เส้นที่ชื่อว่าชิฟเฟอรินีริกาตินะครับ เป็นเหมือนมักกะโรนีป้องๆข้อๆเล็กๆนะครับเวลาที่เขาเป็นป้องๆข้อๆแบบนี้ทำให้สะดวกในการรับประทานนะครับไม่ต้องใช้ส้อมก็ได้เราใช้ช้อนตักก็ขึ้นนะครับส่วนมากนิยมเอาไปทำเป็นพาสต้าสลัดนะครับหรือว่า Macaroni And Cheese แบบนี้หรือจะให้เป็นลูกซุปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับต้มน้ำให้เดือดนะครับเดี๋ยวเราจะใส่เส้นพาสต้าลงไปก่อนเลยครับใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับ ปกติแล้วเส้นตัวนี้นะครับถ้าจะใช้เวลาในการต้มเพื่อให้เส้นได้ระดับ al dente จะใช้เวลา 9 นาทีนะครับแต่เนื่องจากว่าผมจะนำไปอบต่อด้วยนะครับดังนั้นเราใส่เส้นลงไปต้มเป็นเวลาแค่ 8 นาทีครับ ลดไป 1 นาทีนะครับแล้วล่ะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียมทำตัวซอสขาวนะครับซึ่งปกติแล้วซอสขาวเนี่ยนะครับเขาจะประกอบไปด้วยเนยใช่ไหมครับแล้วก็มีแป้ง 2 อย่างนี้เป็นเทคนิคของฝรั่งเศสเอามารวมกันในความร้อนเขาเรียกว่าแป้งรูนะครับถ้าเกิดเป็นคนไทยก็เหมือนแบบว่าแป้งข้าวโพดทำน้ำราดหน้าประมาณนั้นนะครับส่วนที่ 3 ปกติแล้วจะเป็นครีมแต่วันนี้เรามาทำเป็นรสชาติของแกงปูเราต้องเปลี่ยนมาเป็นกะทิ กะทิเนี่ยนะครับบอกเลยว่าถ้าเกิดเราทำครัวไทยทำอาหารไทยหรือเป็นคนไทยนะครับเราต้องมีกะทิติดบ้านไว้เพราะว่าฉุกเฉินนะครับหยิบออกมาเปิดกระป๋องแล้วก็ใช้ได้เลยส่วนอันนี้นะครับก็เป็นพริกแกงเผ็ดนะครับเราตั้งไฟเลยครับ พอใส่ไปเนี่ยครับมันจะกลายเป็นก้อนๆแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเราลดไฟเล็กน้อยครับ กะทินะฮะเขย่าครับเราใช้กะทิทั้งหมดประมาณ1ถ้วยตวงนะครับก็ตวงออกมาก่อนครับ หลังจากที่ซอสเดือดนะครับเราก็ตีต่อนิดนึงนะฮะ ให้ข้นขึ้นนะครับประมาณนี้ครับใช้ได้แล้วครับนำออกมาจากความร้อนครับใส่เกลือแต่ไม่ต้องเยอะนะครับ ใส่พาร์มาซานชีสลงไปนะครับพาร์มาซานชีสก็มีความเค็มนะฮะ เส้นพาสต้าของเรานะครับได้แล้วเอาออกจากความร้อนนะครับเปิดน้ำนะครับ ล้างด้วยน้ำเย็นครับ พักไว้ก่อนนะครับแกงปูก็ต้องใส่ปูลงไป เสร็จแล้วครับใส่พาสต้าลงไปนะครับแล้วก็คนให้เข้ากัน เวลาที่เราจะเอาเข้าอบนะครับเราใส่ถ้วยลักษณะนี้ก็ได้นะครับหรือถ้วยซูเฟ่เล็กๆพอดีคำก็ได้วันนี้พลทำให้ สวยงามวุ่นวายกับชีวิตเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราใส่ใบโหระพาลงไปนะครับ ชีสมอสซาเรลล่าครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็นำเข้าในเตาอบที่ 200 องศาเซลเซียสครับ ก็อบจนให้ชีสละลายดีนะครับ แล้วก็มีสีที่สวยครับ ใช้ได้แล้วครับ ประมาณ 10 นาทีนะฮะ แล้วผมก็แต่งด้วยใบโหระพานิดนึงนะฮะ ช่อหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับ เป็นเมนูที่ไม่ยากนะครับ เรียบง่ายในวิธีการทำแต่รูปแบบที่นำเสนอมีความน่าสนใจนะครับ และนี่ก็คือ Macaroni And Cheese แกงปูครับ แฟนๆ YouTube ครับ ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงหรือสูตรสร้างสรรค์แม้แต่สักสูตรเดียว ง่ายๆครับ เพียงแค่กด subscribe ตรงนี้ครับ